ครับสวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอเป็นตัว ชุดปัดเงานะฮะ โลหะ เช่นสแตนเลสอลูมิเนียมเหล็กเป็นต้นนะฮะ ตัวนี้จะเป็นชุดไขปลาวาฬสีฟ้านะครับตัวนี้เป็นขนาดสามร้อยกรัมนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไขปลาวาฬสีขาวขนาดสามร้อยกรัมนะครับ ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ ไขปลาวาฬสีฟ้าจะเป็นตัวปัดเงานะครับ สีขาวจะเป็นตัวขัดหยาบนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มต้น จากการเตรียมผิวนะ ตัวนี้เป็นล้อสก็อตไบร์ทนะฮะขนาดสี่นิ้ว เป็นแบบ หยาบนะครับ ตัวสี เทาก็จะเป็นตัวแบบ กลางนะฮะสีเขียวก็จะเป็นตัว ขัดละเอียดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาต่อด้วย ไขปลาวาฬสีขาวและ ตัวล้อผ้ายีนนะครับเป็นตัวลบรอยนะครับ แล้วก็มาต่อด้วย ขัดเงาตัวก้อนสีฟ้ากับล้อผ้าดิบสีขาวนะครับ ครับชุดนี้ราคารวมส่งอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ในราคานี้นะครับ สนใจติดต่อโทรศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า สี่ หก สี่ สอง สองขอบคุณมากครับ